ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กันกับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้ป๊อปคอร์นก็พามาในเกม Mystical Spirit นะจ๊ะ เออ ใครที่ขอกันเข้ามาจัดให้ตามคำขอแล้วนะคะ วันนี้ก็มาในสายงบน้อยทุนน้อยนะทุกคนมาแบบว่า สามร้อย บาทเท่านั้นเองโอเคปะเออ มาแบบ สามร้อย บาท เออ ทุกคนเรามาเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดี ส่วนมากทุกคนเล่นงบ สามร้อยอะไปที่ bet เท่าไหร่ก่อนดี เออ แต่ไม่ได้เล่น bet สองบาทนั้นแล้ว แต่ว่าวันนี้ป๊อปคอร์นนะ ไปดูสูตรของพี่เขามาอีกช่องนึง เออ ก็มาแบบแบบล้างหน้าสักสิบหมุนก่อน เออ สูตรนี้แบบล้างหน้าสักสิบหมุนก่อน ว่าจะเป็นยังไง โอเคไหม โอเค ขอล้างหน้าสักสิบหมุนก่อนเนาะ ล้างหน้าสักสิบหมุนก่อนว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยนะคะป๊อปคอร์นฝากคำเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ เออ เฮ้ย ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้แบบว่าสักพักหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่เขามาใหม่ๆ ก็คือเล่นตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยอ่ะทุกคน โอเคสวยครับ โอ้โห ตัวแพงไม่ลงว่ะ ตัวแพงไม่ลง ขอล้างหน้าสิบหมุนก่อนนะ ขอล้างหน้าสิบหมุนก่อน ถ้ามีแบบทุนเพิ่มแล้วเราค่อยนี้เนาะ เออ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ใจจอยเด้อ ใจจอยเด้อ โอ้โห เป็นยังไง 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 โอ้โห ไม่ได้เล่นนาน โอ้โห โอเค วายมาแบบนี้สวยครับ ลุ้นฟรีไปแล้ว ลุ้นฟรีไปแล้วรอบแรก มาเป้า ยังไม่มานะจ๊ะ โกยังไม่มา โอ้โห จัดไปลูกพี่ ลูกพี่จัดไปอีกสองหมุน โอ้โห เข้าตัวแพงไปแล้วครับ เฮ้ย สิบหมุนได้มาหกสิบกว่าบาท ถือว่าโอเคเลยนะ วันนี้เปิดมาสวยครับ เปิดมาสวยจริงๆ เออ เอ้ย ไหลยาวว่ะ ไหลยาวอยู่นะ โอเค อือหือ แน่ ฟรียังไม่เข้าทุกคน โอเค อ่ะ ห้าบาทไปเลย มาถึง ถึงแบบ สิบหมุน auto สิบ auto สามสิบ auto สิบ auto สามสิบ สลับกันไปสลับกันมาเนาะ เออ จะได้แบบว่าไม่นี้เท่าไหร่ โอเคไหม แต่ว่า free game เราลุ้นมาหลายรอบแล้วนะ ก็ยังไม่เข้า เออ free game มาสองรอบแล้วยังไม่เข้า โอเคครับ ใครชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้วันนี้เฮงๆรวยๆนะทุกคน เออ วายมาสองตัวติดแบบนี้สวย โอ้โห ยังไม่ไหล ถือว่ายังไม่ไหลสุดเท่าไหร่ ถือว่ายังไม่สุดเท่าไหร่ โอเค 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 เจ็ดสิบสองบาท bet ห้าบาทนะจ๊ะ มา วัยรุ่น วัยรุ่นใจร้อนนะ ขอไปเทอร์โบไปเลย โอ้โห สวยครับ คูณแปด สองร้อยบาทตรงนี้ โอ้โห มาแล้ว คูณสิบสองไปดี สามร้อยแตกแบบจุกๆกันไปเลย แตกแบบจุกๆกันไปเลย นานๆทีมาก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ถ้าเรารู้ว่าเราเล่นเกมไหนเราไม่แตกเราควรที่จะเปลี่ยนเกมนะ เออ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แก้เบื่อ แก้เหงา แก้เซ็ง โอเค โอเค วัยรุ่นใจร้อนกดเทอร์โบไปเลยครับ เทอร์โบไปเลย โอเค วายมาสองตัวติดแบบนี้สวยครับ เออ ไหลต่อคูณแปดครับ สวยจุกๆ เฮ้ย ดอกนี้คูณสิบสอง โอเค มาแบบนี้ก็ค่อยโล่งใจหน่อย ค่อยโล่งใจหน่อย เออ ห้าร้อยสิบสามบาท สุดปังนะ สุดปังนะจริง สุดปังนะ โอ้โห ใบไม้เขียวมา โอ้โห สวยครับ วายลงมาแบบถูกจังหวะมาก โอเค คูณไปเลยจุกๆ ร้อยหกสิบ แตกทุกดอกไปเลย สองร้อยแปดสิบสามบาท ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ ขอทุนอีกสักนิดสักหน่อยนะ แล้วจะเพิ่มเบ็ดให้ โอเคปะ แล้วจะเพิ่มเบ็ดให้ ใครเล่นเกมนี้แล้วแตกหนักแตกเต็มคูณถึงเท่าไหร่ คอมเมนต์กันมาให้ดูหน่อย คอมเมนต์กันได้นะจ๊ะวัยรุ่น เออ เป็นยังไง ใครถามว่า พี่ป๊อปคอร์นเล่นอยู่ที่เว็บไหนนะ ทุกคนตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ มีกลุ่มของป๊อปคอร์นด้วยนะทุกคน ป๊อปคอร์นมีเครดิตให้ปั่นฟรีด้วย ใครที่อยากจะได้ก็กดเข้ากลุ่มกันเลยรัวๆ เออเหอะ bet ห้าบาทเอาเรื่องอยู่นะ bet ห้าบาทเอาเรื่องอยู่นะ เอาจริง bet ห้าบาทก็เอาเรื่องนะ ถามจริง ถามจริง ใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้ถือว่าพลาด พลาดสุดๆ มาขอลุ้นฟรีบ้างเหอะ โอ้โห ทุกคนฟรียังไม่เข้าเลยอะ ฟรียังไม่เข้าเลยนะ เอาจริง ฟรียังไม่เข้าเลย มา โอ้โห ไหลแบบนี้ได้ลุ้นฟรีครับ ไหลแบบนี้ได้ลุ้นฟรีแล้วครับ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่าเอ่ย มาหรือเปล่าเอ่ย โอ้โห ยังไหลตัวแพงต่อนะ ฟรีมาแล้วเรียบร้อยจ้ะ ฟรีมาแล้วเรียบร้อย สุดจัดประหลัดบอก มาจ้ะ สุดจัดมาแล้วฟรีมาแล้วเรียบร้อย เออ ไปแตกร้อยห้าสิบห้าบาท เดี๋ยวเรามาดูว่าฟรีจะเป็นยังไง โอเคปะ ฟรีจะเป็นยังไง ฟรีจะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห ถ้าแตกนอกเยอะขนาดนี้แล้วไม่รู้ว่าฟรีจะรอดหรือเปล่า อือหือ ขอไหลได้เปล่า มีตัวไหลเปล่า สวยครับ ฟรีคูณแปดไปดิ เออ ไหลต่อครับ สวย คูณยี่สิบสี่ครับ สุดปังไปเลยดอกนี้ สามร้อยห้าสิบบาท ไปกันต่อ ไปกันต่อนะจ๊ะ โอ้โห มาอยู่นะ ถือว่ามาอยู่นะ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ น้องๆ เออ มา ไหลเป้า อือหือ ยังไม่ไหลนะ ยังไม่ไหล โอเค ยังพอได้ไปต่อ <laughs> โอเค แตกไปที่ห้าร้อย ไม่ใช่ดิ มันมาตั้งแต่ข้างนอกเนาะ สามร้อยเก้าสิบหกบาท โอเคทุกคน เคเลย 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 ตัว ตัวแพงมาเป้า ตัวไฟอ่ะ สวยครับ ไหลแบบนี้ คูณสี่ไปเลยจุกๆ ไหลต่อ ได้ลุ้นฟรีอีกแล้ว ได้ลุ้นฟรีอีกแล้ว ฟรีมาอีกแล้ว ฟรีมาอีกแล้วเป้า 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 ยังไม่มานะ ยังไม่มานะ โอเค ไปกันต่อครับ โอ้โห เริ่มแล้ว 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 โอ้โห ทุกคน ถ้าเรารู้สึกว่ามันเริ่มเงียบ เริ่มดึง เริ่มตึง เราก็ควรที่จะพอนะ เล่นอย่างมีสติแล้วจะมีสตังค์ <laughs> เออ มา อีกหกหมุน อีกหกหมุนจะไปละ มาหมดละ โอเคนะทุกคน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆวันนี้แตกแตกแตกแตนกันไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าสำหรับวันนี้ป๊อปคอร์นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ